สวัสดีครับ ผมหนุ่มธรารักษ์ดินครับ วันนี้ผมมีที่ดินราคาถูกมาแนะนำอีกแล้วนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดที่ดินถูกๆของเรานะครับ พิกัดที่ดินนะครับ อยู่ที่ตำบลหนองขุ่น อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทครับ ที่ดินมีขนาด เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบแปด ตารางวา หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต สี่สิบเจ็ด เมตร ยาว สองร้อยแปดสิบ เมตร มีน้ำประปาและไฟฟ้าหน้าแปลงเลยครับ ที่ดินอยู่ห่างจากอำเภอวัดสิงห์ หก กิโล วัดปากคลองมะขามเฒ่า เจ็ด กิโล อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท สิบเก้า กิโล และอำเภอเมืองอุทัยธานี วัดท่าซุง สิบเก้า กิโลครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับปลูกบ้าน ทำสวน โคกหนองนา หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ปล่อยเช่า เป็นมรดกให้ลูกหลาน และวางแผนชีวิตวัยเกษียณครับ ที่ดินแปลงนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อไร่ ราคายกแปลง แปดแสนแปดหมื่น บาทครับ หากสนใจนัดชมที่ดินได้ตลอดนะครับ ที่เพจที่ดินบ้านรถซื้อขายครบจบที่เดียว ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ห้า สาม เก้า สอง ผมหนุ่มธรารักษ์ดิน ยินดีให้บริการ ขอบคุณครับ